โอ้ยเด้นางสาวมางามแต่ว่าผัวน้องมาอ้ายก็คงบ่กล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมกะยานสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสังมาว่นใจอ้ายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสัง
นายวิชัยคาทวงศ์หรือน้อง JACK WC ผู้เป็นเจ้าของท่อนฮุกของเพลงดังอย่างโอ้ยเด้นาง หรือเธอมากับผัว ซึ่งเกือบจะ 99.9% ที่ผมนั้นเชื่อว่าหลายคนจะรู้จักเพลงนี้ ก็เพราะเสียงร้องของน้องเขา ที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นเป็นอย่างมากกว่าใครๆ แต่เพลงนี้ก็คงจะขาดใครไปไม่ได้ และโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นการ featuring ของทั้ง3คน จนทำให้ผลงานเพลงนี้จึงดูโดดเด่นออกมาดี และก็ฮิตติดหูของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ภายในระยะเวลาเพียงไม่นาน ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ทางดนตรีของศิลปินคนอีสาน ที่น้อยนักจะทำได้เช่นนี้ JACK WC หรือนายวิชัยคาทวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤษภาคม ปี 2541 อยู่บ้านเลขที่ 191 หมู่ 2 ตำบลบ้านถ่อน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยนิสัยส่วนตัวของน้อง JACK WC นั้นเป็นคนร่าเริง รักเพื่อนพ้อง และรักในเสียงดนตรี เราจึงมักจะเห็น inner ในความเป็นศิลปินโดยสายเลือดที่ถูกปลดปล่อยออกมา จากลักษณะและท่วงท่าลีลาต่างๆ ที่บ่งบอกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนในความเป็นตัวตนของน้อง JACK WC และดูน้องเขาจะมีความสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำหน้าที่ส่งมอบความสุขนี้ให้กับแฟนเพลงทั้งหลาย และกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าน้อง JACK WC เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ และท่อนฮุกที่น้องเขาได้เป็นคนขับร้องเอาไว้ และก็คงจะไม่มีใครที่จะร้องออกมาได้ดีกว่าน้องเขาอีกแล้ว ซึ่งผลงานต่างๆของน้อง JACK WC ก็จะมีดังนี้ โอยได้นาง หรือเธอมากับผัว ทุกครั้งที่ถาม กอดครั้งสุดท้าย หน้าสุดท้ายของปฏิทิน ยังคงรออยู่ตรงนี้ที่เดิม สาวบ้านใด เธอมากับผัวในเวอร์ชั่นรีมิกใหม่ ก็ลองเข้าไปหาและรับฟังกันได้ในช่องทาง YouTube หรือตามสื่อโซเชียลทั่วไป ขอบคุณตลอดเวลาที่อยู่นำกันมา JACK WC มีบ่มีก็อยู่นำกัน ช่วยเหลือกันมาตลอด ผมฮักอ้ายคัก ถึงบ่แม่นสายเลือดเดียวกัน 10 กว่าปี ทุกข์หรือสุข เฮาก็ช่วยกันร่วมทางมานำกัน หลับให้สบายอ้าย และนี่ก็เป็นคำพูดที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกจริงๆที่มีของน้องแมนอา หนึ่งในสมาชิกวงแรปเปอร์อีสาน และยังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวจากผองเพื่อนทั้งหลายของน้องเขาที่khunlongไม่ได้นำมาลงไว้ในคลิปนี้ก็ต้องขออภัย จากนี้ก็คงจะไม่มีอีกแล้วสำหรับชายที่ชื่อวิชัยคาทวงศ์หลับให้สบาย JACK WC ชื่อนี้จะอยู่ในใจของใครไปอีกนานแสนนาน ตราบที่โลกใบนี้จะล่มสลายไป ขอบคุณที่เคยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ และก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกๆท่าน สุดท้ายนี้หากถ้อยคำและวาจาใดที่ได้มีปรากฏอยู่ในคลิปนี้ ที่รับชมแล้วไม่เป็นการเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง khunlongต้องกราบขออภัยจากทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ